หลายคนชอบมาถามเราว่า Kurin Care คือแบรนด์อะไร ซึ่งเราจะบอก เพื่อนๆตรงนี้เลยนะคะว่าเขามี product หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เพื่อสุขอนามัยนะคะสำหรับมือแบบไม่ต้องล้างออก เขาไม่ได้มีแค่แอลกอฮอล์เพื่อสุขอนามัยแบบไม่ต้องล้างออกอย่างเดียว แต่เขามีแอลกอฮอล์เป็นแบบ food grade นะคะ ก็คือแอลกอฮอล์ที่ฉีดโดยที่ไม่ต้องล้างมือ และสามารถที่จะสัมผัสอาหารได้นะคะ ปลอดภัยแน่นอน อ้าว ทำไมมีแต่แกลลอนใหญ่ ไม่ค่ะ เขามีแกลลอนแบบเล็กๆด้วยค่ะ อันนี้เลย นี่ขวดเล็กแบบพกพาสะดวกนะคะ ซึ่งราคาไม่ได้แพงเลยราคาค่ะ อยู่ที่ประมาณหลักสิบเองไม่ได้ถึงร้อยเลยนะคะ ใครจะไปคิดว่า packaging แบบนี้จะแพงไม่แพงเลยนะ โอเค แล้วก็เขามี product อะไรอีก มาพามาดู แทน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  ขอนำเสนอนะคะ พร้อมขนแมวขออภัย คุณผู้ชมทั้งหลาย อันนี้คือ Kurin Care Feminine Wash เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสำหรับจุดซ่อนเร้นนะคะ เขาไม่ได้มีแค่กลิ่นเดียวนะคะ มีพีช มี blossom มีอีกหลายกลิ่นมากๆ แล้วมีอะไรอีกที่เราใช้อยู่ ที่เราซื้อมาใหม่นะคะ เราแกะจากกล่องมาให้ทุกคนดู Mouth Spray นะคะ ระงับกลิ่นปาก อันนี้เป็นรสอะไรเนี่ย Refreshing Mouth Spray นะคะ แต่เขามีทำรสอื่นด้วย เช่นรสองุ่น ซึ่งเราจะบอกว่าราคา2ขวดอะถ้าพี่กดมาก็ไม่ได้แพงนะคะ เราก็ใช้ได้หลายครั้ง ต่อมาก็จะเป็น Moisturizing Body Spray นะคะ แบบฉีดร่างกายเลยอะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายนะคะ โดยการให้ความชุ่มชื้น ทุกคนอาจจะไม่รู้นะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าคูรินทำแค่สเปรย์แอลกอฮอล์ แล้วคราวนี้เราจะพาไปดูอะไร ตัวสเปรย์รุ่นเก่าที่เราเคยใช้ มาค่ะ แฟนคลับตัวจริงเสียงจริงมาแล้วค่ะ ใช้ตั้งแต่ยุคโควิดนะคะ อันนี้คือคุณ Kurin Care แอลกอฮอล์ hand spray ค่ะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเราชอบมากๆเลย ก็ช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ฝากไปตำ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 หรือว่าไปส่องกันก่อนก็ได้ค่ะ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเรามองว่าดีมากเลยค่ะ เป็น product ที่น่าใช้แล้วก็ราคากลางๆ ไม่ได้แพงจนเกินไปนะคะ แล้วก็ใช้ได้หลายครั้งด้วย นี่ รีวิวจากผู้ใช้จริงซื้อจริงสั่งจริงค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย